สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ต่อจาก EP ก่อนก็คือตามที่ป้าสัญญาไว้ว่า EP นี้ป้าจะเล่าเรื่อง บรรยากาศในการเข้าอบรมที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติที่นคร ที่เกือบจะพูดนครสวรรค์และนครนายก 3 คืน 4 วัน แล้วก็ที่สวนล้อมที่สระบุรี 4 คืน 5 วัน ค่ะ ก็ขั้นตอนในการเริ่มฝึกอบรมของทั้งสองศูนย์เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ ก็พอเราไปถึงศูนย์นะคะ ก็จะมีอาจารย์อาสาสมัครหลายๆท่านเนี่ยมาดูแล แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆ โดยการจัดพวกเราออกเป็นกลุ่มๆ โดยใช้สี เช่น ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเนี่ย ป้าได้อยู่กับกลุ่มสีฟ้า แต่ส่วน ที่สวนล้อมสีริน ป้าได้อยู่กลุ่มสีชมพู หลังจากได้กลุ่มสีแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกหัวหน้า กลุ่ม หัวหน้ากลุ่มเนี่ยเราเรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ไปเลือกกำนัน อันนี้วิธีเลือกนะคะ หลังจากที่เราได้ หัวหน้ากลุ่มแล้ว เราก็จะแต่ละกลุ่มก็ให้ตั้งชื่อหมู่บ้าน ที่ภูมิรักษ์ธรรมชาติ กลุ่มป้ากลุ่มสีฟ้าใช่ไหมหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านแสนสุข ผู้ใหญ่บ้านชื่อไพล ส่วนที่สวนล้อมสีริน ป้าก็อยู่ในกลุ่มสีชมพู หมู่บ้านชื่อ หมู่บ้านชมพูสดใส <laughs> พี่จบเป็นผู้ใหญ่บ้าน การอบรมเราก็จะไป ทำกันเป็นกลุ่มๆ ตามสีที่เขาจัดให้เรา แล้วก็เราก็ไปตามจุด แหล่งของความรู้ต่างๆ ซึ่งมีอาจารย์แต่ละท่านรอสอนพวกเราอยู่ และพอตอนเย็นเราก็มาสรุปว่า เราได้เรียนอะไรไปบ้าง แล้วก็ส่งตัวแทนไปสรุปหน้าเวที ก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานมาก บรรยากาศจะสนุกมาก พวกเราได้หัวเราะเยอะมาก แล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีกัน กินข้าวด้วยกัน คุยกันดีมาก ป้าชอบมาก ชอบสุดๆๆเลยค่ะ ทางศูนย์ก็จะมีที่นอนให้เรานะคะ ถ้าใครอยากจะนอนที่ศูนย์ก็นอนได้ แต่ถ้าจะไปนอนข้างนอกที่ศูนย์ก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้านอนที่ศูนย์มันก็จะเป็นห้องรวม อาบน้ำก็มีห้องน้ำรวม ห้องนอนรวม หลังจากป้าจบการอบรมที่แรกที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ป้าก็รู้ว่า ป้าเตรียมพื้นที่ที่ลาสานนั้นน่ะมันผิด ป้าถมดินไปแล้ว จริงๆตามหลักโคกหนองนาเนี่ยเขาไม่ให้ถมดิน เขาให้ขุดดินขึ้นมาเป็นโคกแต่ที่ลาซานป้าถมไปหมดแล้วแล้วป้าก็ทำหนองไว้ตรงกลาง ไม่เป็นไรป้าบอกตัวเอง เดี๋ยวป้าจะมาสรุปให้พวกเราฟังว่า ป้าได้อะไรบ้างจากที่ป้าไปฝึกอบรมนะคะสิ่งที่ป้าได้เรียนรู้ในการไปฝึกอบรมทั้งสองศูนย์เนี่ยอย่างแรกเลย ป้าได้เรียนรู้การปลูกต้นไม้3อย่างได้ประโยชน์4อย่าง นะคะก็คือ ประโยชน์4อย่างก็คือ ผลไม้ก็คือต้นไม้ที่เรากินผล1อย่างละ อย่างที่2คือไม้เพื่อเอามาสร้างบ้าน สร้างบ้าน2ละ อย่างที่3ไม้เอามาเป็นฟืนก็กิ่งที่เราจากไม้ผลไม้สร้างบ้านเอามาตัดเป็นฟืน แล้วอย่างที่4ก็ให้ความร่มรื่นและช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารด้วย อันนี้เนี่ยเป็นพระราชดำริ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ซึ่งท่านได้ให้ไว้เมื่อวันที่7มกราคมปี 23ที่โรงแรมรินคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ความรู้อย่างที่2ที่ป้าได้ ก็คือการทำน้ำหมัก หรือและก็ทำปุ๋ยอินทรีย์อันนี้ ทุกที่สอนนะคะการทำดินปุ๋ยและการทำเกษตรพอเพียงเป็นการทำกสิกรรมธรรมชาติคือเราไม่ต้องใช้สารเคมีเลยทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะอันนั้นคือความรู้ที่2ที่ป้าได้ ความรู้ที่3หลานๆเคยได้ยินไหมคะคำว่าเลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืชพลอยเคยได้ยินไหม เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ก็มันก็คือ ฟังง่ายๆอะค่ะหนูก็เลี้ยงดินให้ดินมันดีใช่ไหมพอดินมันดีปุ๊บเวลาเราจะปลูกอะไรมันก็ขึ้นง่าย ก็หมายถึงว่าดินดี ต้นไม้ที่เราปลูกก็ดี เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่าอุ้ยมือฉันร้อนฉันปลูกอะไรก็ตายหมดป้าก็เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยผิดนะคะใครก็ปลูก ต้นไม้ได้ขอให้เขาดินดี ดินดีนี่ก็คือวิธีการสอนของศูนย์ที่ป้าไปฝึกอบรมมาท่านก็จะสอนให้เราทำดินทำปุ๋ยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้ที่4ที่ป้าได้เรียนรู้มาก็คือการออกแบบโคกหนองนา ตามที่ EP ก่อนที่เราคุยกับอาจารย์แก้วนะตอนนี้พอหลังจากที่ป้าอบรมมาแล้ว2ที่ป้าก็พอเข้าใจทำได้ไหมทำไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> ทำไม่ได้แน่นอน แต่ก็เราก็มีคนช่วยทำขอบคุณด้วยนะคะคนที่ช่วยออกแบบโคกหนองนาให้ป้าป้าชอบมากเลยชอบมากนะคะ ความรู้ที่5ที่ป้าไปทำก็คือการขุดคลองไส้ไก่ การขุดคลองไส้ไก่เนี่ยป้าก็เรียนรู้มาอ๋อมันมีประโยชน์เนาะการขุดคลองไส้ไก่เป็นการทำให้น้ำเข้าไปในต้นไม้เราเพราะว่าเวลาเราไปทำไอ้ พวกโคกหนองนาเนี่ยเราทำออกนอกสถานที่อะลูกบางทีมันไม่มีน้ำประปามันไม่มีแม่น้ำเราก็ทำยังไงเราจะให้น้ำชุ่มชื่นตลอดเวลาเราก็ทำคลองไส้ไก่ ใหญ่บ้างเล็กบ้างอันนี้ก็คือความรู้ตามระบบที่อาจารย์สอน ให้เราเหมือนกันค่ะทำ <laughs> คลองไส้ไก่ป้าก็ เนาะผู้หญิงสวยทำคนเดียวก็ยากหน่อย ก็ให้กลุ่มเขามาช่วยทำ ทีนี้ความรู้ที่6ที่ป้าได้เรียนรู้ก็คือการทำของใช้เองเช่นการทำสบู่การทำแชมพูการทำน้ำหมักต่างๆเพื่อจะมาทำเป็นน้ำปลาซอสน้ำส้มสายชู อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะของกินเล่นเช่นของตากของเชื่อมเยอะแยะเลยมีความรู้เยอะมากความรู้เยอะมาก ความรู้อย่างที่7ที่ป้าได้ก็คือเกี่ยวกับทำบ้านดิน ทำบ้านดินอีกนั่นแหละ <laughs> ป้าทำได้ไหม <laughs> ยากมากยากมาก เขาทำกันเขาเหยียบ ขี้โคลน ป้าก็ไม่อยากเหยียบณตอนนั้นนะ ป้าก็ไม่อยากแต่ว่ามันทำได้ผลจริงๆนะ เพื่อนในกลุ่มของป้าเนี่ยเขามีบ้านดินบางคนก็มีหลังบางคนก็สองหลัง มันในความรู้สึกป้าป้าคิดว่าทำงานคนเดียวมันก็ยากเนาะ ยากป้าก็ทำเท่าที่จะทำได้ส่วนมากป้าก็จะเอาเงินทำ ก็ขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ มันก็ต้องเป็นบ้างอันนี้แหละค่ะก็คือการทำโคกหนองนาพาร์ทไทม์เรานานๆทีเราไปค่ะ แล้วก็คำพูดที่ป้าชอบมากในการทำโคกหนองนาเนี่ย ที่เขาพูดคำว่าสี่พออย่างเงี้ยค่ะสี่พอพลอยรู้จักไหมคำว่าสี่พอ ที่เขาใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงสี่พอ จริงๆมันมากกว่านั้นนะถ้าสี่พอก่อน
รู้จักแต่แบบ พอไหมเดือนนี้
พอไหมเดือนนี้ <laughs> พอกินไหมเดือนนี้
เออใช่ พอจ่ายไหม
<laughs> โอเคดีดีพลอยนี่สีพอสีพอก็คือพออยู่ พออยู่ว่าเราอยู่ตรงนั้นได้ไหมพอกินปลูกต้นไม้ก็กินต้นไม้ ปลูกพริกก็กินพริก ปลูกในสิ่งที่เราอยากกินที่ป้าชอบบอกพลอยอ่ะ ป้าจะปลูกในสิ่งที่เราอยากกินพอใช้ไหมพอใช้อะไรอ่ะใช้ เอาไปทำอะไรปลูกบ้านได้ไหม อะไรอย่างนี้เรายังไม่พอใช้นะของเราอ่ะเราทำแค่2 ปี พอร่มเย็น ตอนนี้ ในโคกหนองนาป้าก็พอร่มเย็นแล้วนะเพราะว่าป้าปลูกกล้วยกล้วยก็ขึ้นแล้วมีสีเขียวนั่งอยู่ข้างล่างต้นกล้วยแล้วไม่ร้อนละค่ะ นั่นแหละค่ะที่ป้าอบรมมา ก็ใครที่อยากจะไปอบรม อบรมฟรีนะคะไม่ได้เสียตังค์เลย
ว้าว
อบรมฟรีกินฟรีพูดฟรีทำทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากขอบคุณทั้งอาจารย์ขอบคุณศูนย์เรียนรู้ทั้งหมดเลยขอบคุณมากเลยมีความรู้มาก ค่ะ ก็ EP นี้ ก็แค่นี้ก่อน EP หน้าป้าจะมาคุยเรื่องการขุดโคกหนองนา นะคะสำหรับวันนี้ป้าโคกหนองนาพาร์ทไทม์ก็ขอสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ